ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ให้ความเคารพนับถือ ตลอดถึงศิษยานุศิษย์ทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ได้ชมในรายการ ในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ บรรดาเราทั้งหลายก็ได้มีการ บอกกล่าวหรือ ปรารถนา อยากจะให้หลวงพ่อ ได้มีโอกาสได้พบปะเนื่องจาก เราทั้งหลายก็ได้รับภัยจากที่ได้ทราบแล้วคือภัยจากโลก ทั้งหลาย ทำให้บ้านเมืองของเราประเทศเราและก็ สถานที่ต่างๆได้ปิด ไปชั่วคราว เพื่อเป็นการรักษา ระดับ มาตรฐานของ การควบคุมโรค ตามที่รัฐบาลและหน่วยต่างๆ ที่รับผิดชอบได้ขอให้พวกเราทั้งหลายร่วมมือกัน ทางวัดวีระโชติก็เป็นวัดหนึ่งที่มีญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะได้มาร่วมกันสร้างกุศลผลบุญต่างๆมีการมาไหว้พระบ้าง เรียกได้ว่าเป็นที่ชุมนุม เมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆก็ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานรัฐต่างๆ แต่ทางวัดก็ไม่ได้ปิดนะมา ก็มีเปิดไว้ตลอดเวลา ส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือกันดีกับทางบ้านเมือง เพื่อเป็นการควบคุม โรคทั้งหลายไม่ให้แพร่กระจาย เพราะในวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้พบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ก็อยากจะฝากให้กับพวกเราทั้งหลาย ได้มีโอกาส ได้ทำความดี ถึงจะไม่ได้มาที่วัดก็ตามก็นึกถึงสิ่งที่เราได้ศึกษา สิ่งที่เราได้เรียนรู้ ได้รับไปรับทราบแล้วก็นำไป ประพฤติปฏิบัติเอา ก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะทางวัด ในตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภามา ก็มีญาติโยมพอมีเดินทางมา ไหว้พระกันบ้าง มาสนทนากันบ้าง ทั้งนี้ก็อยากจะฝากพวกเราทั้งหลาย เมื่อบ้านเมืองเรายังไม่พ้นจากวิกฤต สิ่งเหล่านี้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่เกิดขึ้นเช่นโรคโควิดนี้ก็ตาม ก็ขอให้พวกเราจงรักษา ตัวเรา ตามมาตรการ สิ่งใดที่เป็นความเสี่ยง ก็ให้พวกเรารักษาให้ดี เพราะจะไม่มีใครช่วยเราได้ ขอให้เรารู้ไว้ว่า ไม่ใช่เป็นกฎข้อบังคับ หรือบางทีก็ใช้บังคับเช่นเขาออกกฎ ฉุกเฉิน ห้ามสิ่งนั้นสิ่งนี้นั้นก็เพื่อใคร เพื่อตัวของพวกเราทั้งหลายเอง แต่วัดวีระโชติก็เปิดมาตลอดไม่ได้ปิดวัด ใครมาก็ได้แต่ว่าก็มีมาตรการที่จะต้องรักษาตัวของตัวเองให้ได้ เพราะอย่างมาที่วัดนี้ก็มีนะ ตามหลักการต่างๆที่เขาวางไว้เอาวางไว้ว่าต้องแก้ปรับปรุงเมื่อมาวัดแล้วต้องมีวิธีป้องกันอย่างไรเช่นใส่ แมส ก็มีการล้าง มือด้วยเจลต่างๆ ทางวัดก็มีไว้ให้อยู่แล้ว และในที่ต่างๆ ที่เขาห้ามเราก็ขอให้เราได้ช่วยกันร่วมมือ ถ้ามีความจำเป็นจะต้องไปในที่ใด ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้รักษา ทางวัดนี้ก็ยังเปิดกิจกรรม ในช่วงนี้ก็มีกิจกรรมเป็นปกติแต่ถ้าจะเป็นที่ชุมชนใดๆงานใดๆที่หน่วยงานเขาบอกไว้ก็ยังไม่ได้ทำเต็มที่ เช่นงานเวียนเทียนจะมาถึงในวันที่6นี้ ก็ให้ความร่วมมือตอนนี้ก็ยังนะแต่วัดก็เปิดเป็นปกติ แต่ก็ไม่มีพิธีกรรมนะอย่างที่เราทั้งหลายได้ทราบนะเช่นการทำบุญ ในเทศกาลสำคัญการเวียนเทียนทางวัดก็คงจะต้อง ปิดเอาไว้ก็คืออาจจะเป็นธรรมอยู่ภายในซึ่งพระสงฆ์ญาติโยมที่อยู่ภายในวัดก็อาจจะประกอบพิธีต่างๆ หรือมีโอกาสญาติโยมก็ เดินทางได้ นะแต่สิ่งสำคัญอาตมาอยากจะฝากในวันนี้ ให้รักษาตัวเองให้ดี มาเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เขาห้าม ที่หน่วยการแพทย์ได้บอกไว้แล้วว่าถ้าเราทำอย่างนี้ ป้องกันอย่างนี้แล้วจะทำให้เราปลอดภัยเราก็ควรจะปฏิบัตินะอย่าได้ไปดื้อ อย่าได้ถือว่าเราเก่งเราไม่กลัว นะเพราะโรคมันไม่ได้หายไปจากประเทศเราหรือในโลกนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าเรากำจัดเอาไว้ให้มันเป็นพื้นที่ เช่นวัดวีระโชติมันก็อยู่ในขอบเขตของตรงนี้ แต่ถ้าออกไปจากวัดวีระโชติสมมุติ ถ้าจะมีโรคภัยไข้เจ็บมีคนเป็นโรคสัก100 คนก็อยู่ในวัดนี้ก็อยู่100 คน แต่ถ้า100 คนที่อยู่วัดวีระโชติเดินทางไปที่ต่างๆโดยไม่ระวัง ไม่รักษาตัว มันก็จะไปแพร่เป็นจากร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้ เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลาย อย่าได้วิตกกังวล และสำคัญที่จะให้พ้นจากภัยนี้ได้ก็คือการสร้างกุศลผลบุญ การเจริญสมาธิการสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านก็ขอให้เราทำกันเอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะให้เป็นบุญเช่นเราจะหลับตาหายใจเข้าพุทออกโทไปเรื่อยๆก่อนเราจะหลับจะนอนเช้าเราตื่นมาระหว่างที่เรามีเวลาว่าง ก็ทำมีการสวดมนต์ไหว้พระ คนใดที่ ได้เคยปฏิบัติอยู่แล้วก็นำไปใช้ คนไหนที่ยังไม่เคยอย่างน้อยก็สวดพุทธคุณก็ได้นะโยมทั้งหลาย ลองทำดู108จบนะก่อนจะนอนสวดอิติปิโส108จบ นะตื่นมาแล้วก็นั่งสวดไป108จบเช้าเย็นเช้าเย็นก็แผ่บุญกุศลได้เหมือนกันเรียกว่าปฏิบัติไปในตัว อาตมาขอฝากไว้นะในวันนี้ ได้พบปะญาติโยมพอสมควรพอสังเขปแก่เวลา ก็ขอให้พวกเราตั้งใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอให้พวกเราได้พ้นจากภัยทั้งหลายนะ โรคภัยจงจะได้มีแก่เรานะเพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจ หากมีโอกาสจะมาวัดก็มาได้นะโยมมาได้ ก็เปิดเอาไว้ตลอดเวลานะ แต่ก็ให้รักษากฎกติกาที่บ้านเมืองเขาวางไว้ เท่านี้เราก็ปลอดภัยนะออกจากนอกบ้านนะก็หาผ้าปิดจมูกนะอะไรที่เป็นสื่อ จะเป็นสื่อของเชื้อโรคทั้งหลายภัยทั้งปวงจะมาถึงเราได้ ก็ป้องกันเอาไว้ก็ถือว่าเป็นดีที่สุดนะอันนี้อาตมาขอฝากไว้ แล้วก็ในวัดวีระโชติก็เริ่มนะ ก็การงานต่างๆก็มีอยู่ตลอดเวลานะอยากจะฝากบุญกับพวกเราทั้งหลาย ก็เห็นใจที่จริงนะโยมนะ ก็เราก็อยู่ในวิกฤตลำบากทางวัดวีระโชติก็ได้ออกไปช่วยเหลือ นะประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยาก นะ1 เดือนมาเนี่ยอย่างที่พวกเราทราบตามงานตามรายการตามข่าวบ้าง ก็ยังมีช่วยไปเรื่อยๆอีกนะเพราะถ้าใครมีศรัทธา เหลือกินเหลือใช้หรือพอจะแบ่งปันคนที่เขาไม่มีกินไม่มีใช้ ก็บริจาคได้นะต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยทางวัดวีระโชติก็จะเป็นตัวแทนรับแล้วก็จะไปทำให้ตามเจตนาช่วยเหลือพี่น้องเราตอนนี้ก็รับอยู่ตลอดเวลานะถ้าโยมมีโอกาสก็มากันได้ แล้วก็ทางวัดก็ยังมีงานบุญอยู่ตลอดตอนนี้ก็บูรณะวิหารแก้วใหม่นะกำลังทำซุ้มประตูของวิหารใหม่ นะของเก่าก็ยังดีอยู่มีหลายคนถามหลวงพ่อยังดีแล้วต้องเอาแก้ไขทำไม เนื่องด้วยตอนนี้ภาวะก็เยอะเหมือนกันก็คือนกพิราบ ได้โยมมาเกาะตามสิ่งก่อสร้างต่างเนี่ย แล้วก็ถ่ายมูดเป็นเรียกว่าเป็นพาหะมาอีกโรคหนึ่งเหมือนกัน นะก็ลองหาทางแก้ไข ก็เลยบูรณะทำประตู นะซุ้มประตูใหม่ ให้นกได้อาศัยได้น้อยที่สุดเราจะไปฆ่านกก็ไม่ใช่ที่จะไปไล่เขาก็ไม่ใช่ที่แต่ก็มาทำสิ่งก่อสร้างเราเนี่ยให้มันน้อยที่สุดที่เขาจะเกาะได้ ก็เลยทำซุ้มประตูใหม่นะประตูทางเข้านะมีทั้งหมด12ประตู ก็รับจะผ้าประตูละ 15,000 บาท นะ เพราะนั้นมันมีอยู่ทั้งหมด24ช่องนะโยมนะ24ประตู ก็มีเจ้าภาพไปแล้ว3ประตูตอนนี้นะญาติโยมก็ขอฝากบอกบุญกันนะโยมนะถ้าเราพอเห็นว่าจะพอจะมีกำลัง แล้วงานใหญ่ตอนนี้ที่กำลังจะทำก็คือ พระเดชคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานก็สร้างมานานหลายปีแล้วก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี เพราะว่าทางวัดก็ไม่ได้ออกเรี่ยไรอะไรมากมายอาศัยญาติโยมลูกหลานที่ศรัทธาองค์หลวงพ่อ บางคนก็ถามว่าเมื่อไหร่หลวงพ่อจะเสร็จก็ต้องบอกตรงว่า ได้ มีเงินก็ทำไป ไม่มีก็ต้องหยุดแต่ก็คิดว่าไม่น่ายากถ้าลูกหลานเรา นะที่มีความเคารพกตัญญูศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อ ก็มาร่วมช่วยกันนะโยมก็ต้องใช้งบประมาณอีกประมาณพอสมควร นะสัก3 ล้าน 4 ล้านก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะก็เหลือว่าขยายพื้นฐานออกมาแล้วก็ตกแต่งสถานที่ ตกแต่งนะทำพื้น ทำบันไดต่างๆก็คงจะเสร็จโดยเร็วไวได้หากลูกหลาน นะมีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็ขอฝากบอกบุญใหญ่ไว้ สองอย่างตอนนี้กำลังบูรณะแล้วก็ศาลาปฏิบัติธรรมอีกเช่นกัน กุฏิพระกรรมฐานก็คงจะบอกในคราวต่อๆไป จะมีกุฏิพระกรรมฐานของพระ โยมที่เนื้อที่35ไร่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้อาคารปฏิบัติธรรมกุฏิกรรมฐานห้องพระ นะก็จะบอกไปในรายการสื่ออีกต่อไปเพราะฉะนั้นก็ขอ ฝากบุญไว้โดยคร่าวๆกับญาติโยมสาธุชนที่ชมในรายการนะ วันนี้ก็คงจะพบกันเพียงเท่านี้ก่อน พอเป็นสังเขป นะให้เราได้เห็นว่าบางคนไม่ได้มาวัดนานแล้วหลวงพ่อหายเงียบไปนะหลวงพ่อก็ไปทำหน้าที่เกื้อกูลช่วยเหลือพี่น้องเราที่ตกทุกข์ได้ยากส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่วัดบางคนมาวัดก็ไม่เจอ นะอีกส่วนหนึ่งก็ในวัดก็บูรณะพัฒนาไปเรื่อยเพราะฉะนั้นก็ขอบุญทั้งหมดเนี้ย ที่ได้ทำมาจงเป็นปัจจัย นะให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ชมในรายการในวันนี้ ให้จงมีแต่ความสุขให้จงมีแต่ความเจริญมีความหนักแน่น ในกุศลผลแห่งบุญทั้งหลายมีความหนักแน่นในพระพุทธศาสนา บุญกุศลอันใดที่ได้ร่วมกันมาอาตมาภาพได้ทำแล้วตั้งแต่ชาติต้นปัจจุบันนี้ ก็ขอผลบุญนี้จงเป็นผลสำเร็จแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ชมในรายการ ด้วยบุญบารมีแห่งพระรัตนตรัย ในสถานที่แห่งนี้มี บารมีหลวงพ่อพุทธโสธรเป็นที่สุดและครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามพระเดชคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าสูงเป็นที่สุดตลอดถึงพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดนี้ดลบันดาลประทานพรให้สาธุชนคนดีทั้งหลาย จงมีแต่ความสมปรารถนาทุกประการมีพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เทอญเจริญพร